เดี๋ยววันนี้เรามาดูคำศัพท์เกี่ยวกับเส้นผมนะครับ เรามาดูกันว่าสระผม ตัดผม ทำสีผม หรือว่าอุปกรณ์ที่เราใช้กับเส้นผมของเราเนี่ยในภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าอะไรกันบ้างนะครับ
เรามาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะครับคำที่สำคัญที่สุดก็คือ les cheveux นะครับ les cheveux แปลว่าเส้นผมนะครับ les cheveux ต่อไปเราไล่ลงมาด้านล่างเลยนะครับ le peigne le peigne แปลว่าหวีนะครับ le peigne ส่วนกริยาก็คือ peigner นะครับ peigner peigner แปลว่าหวีผมนะครับ ต่อมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือแปรงนะครับ แปรงผม เราเรียกแปรงว่า la brosse la brosse กริยาของแปรงก็คือ brosser นะครับ brosser แปลว่าแปรงผมใช้กับฟันก็ได้นะครับ เช่นเราแปรงฟันเราก็บอกว่า brosser les dents นะครับ brosser les dents หรือ brosser les cheveux ก็แปลว่าแปรงผมนะครับ ต่อไปตัวนี้นะครับ รูปนี้ก็คือกำลังสระผมกำลังล้างผมอยู่ ภาษาฝรั่งเศสเราเรียกว่า rincer นะครับ rincer ก็คือการ rinse นะครับสระผมเอาน้ำมาล้างผม ต่อไปกริยาตัดผมนะครับคำว่าตัดผมเราใช้ verbe couper นะครับ couper les cheveux นะครับ couper les cheveux แล้วก็ตรงนี้ก็คือ le peignoir นะครับ le peignoir ก็หมายถึงชุดนะครับ ชุดที่เราใส่คลุมเวลาที่เราไปร้านตัดผม จะต้องมีชุดที่ป้องกันเส้นผมมาเลอะบริเวณร่างกายของเราใช่ครับ เราเรียกว่า le peignoir นะครับ le peignoir หรือว่า robe ในภาษาอังกฤษก็คือตัวชุดคลุมตัดผมนะครับ กริยา laver นะครับ laver แปลว่า wash หรือว่าล้างผมนะครับเรามาดูคำว่า sécher นะครับ sécher แปลว่าการ blow dry นะครับ ก็คือการเป่าผมให้แห้ง ใช้กริยา sécher นะครับ sécher ต่อไปตัวนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะเซ็ตผมภาษาฝรั่งเศสใช้กริยาว่า faire une mise en pli นะครับ faire une mise en pli นะครับ แปลว่าการเซ็ตผม ต่อไปด้านบนนะครับ คนนี้เข้ามาตัดผมที่ร้าน แปลว่าเขาเป็นลูกค้าใช่ครับ ลูกค้าในภาษาฝรั่งเศสเราใช้คำว่า la cliente la cliente แต่ถ้าเป็นลูกค้าเพศชายก็ใช้ le client นะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านสีขาวตรงนี้ก็คือซิงค์ใช่ไหมครับ ซิงค์ที่ใช้ในการสระผมเราเรียกว่า le lavabo le lavabo นะครับ แล้วก็ด้านบนคนที่เขากำลังสระผมให้ลูกค้าอยู่ก็คือ hairdresser ใช่ไหมภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า la coiffeuse la coiffeuse นะครับ ต่อมาเรามาดูอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการทำผมด้านล่างตรงนี้นะครับ เราเรียกอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านั้น หรือในภาษาอังกฤษก็คือ accessory ใช่ไหมครับ ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า les accessoires les accessoires นะครับ มีอะไรกันบ้างครับคำแรกเลยตัวแรก ไดร์เป่าผมเราเรียกว่า le sèche-cheveux le sèche-cheveux นะครับ ต่อมาด้านขวามือแชมพูที่เราต้องใช้สระผมกัน เราเรียกว่า le shampoing le shampoing นะครับแชมพู ต่อไปหลังจากสระผมเสร็จแล้ว ส่วนมากคนที่มีผมยาวหรือว่าผู้หญิงก็มักจะต้องใช้ conditioner ครับครีมนวดผม ครีมนวดผมภาษาฝรั่งเศสใช้คำว่า l'après shampoing ก็คือ après แปลว่าหลังจาก shampoing แปลว่ายาสระผม หลังจากสระเสร็จแล้วก็ต้องใช้ครีมนวดใช่ไหมก็คือ l'après shampoing นะครับ ต่อมาคำว่า le gel le gel ก็คือเจลหรือว่าแว็กใส่ผมนะครับในการเซ็ตผม ต่อไปนะครับสเปรย์ฉีดผมเราเรียกว่า la laque la laque นะครับสเปรย์ฉีดผมคำต่อไปนะครับคำว่า le fer à friser นะครับ le fer à friser ก็คือโรม้วนผมนะครับโรม้วนผม ต่อไปตัวนี้ทุกคนรู้จักกันดีใช่ไหมครับกรรไกรเรียกว่า les ciseaux les ciseaux นะครับกรรไกร แล้วก็ตัวนี้ก็คือที่คาดผมนะครับภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า le serre-tête le serre-tête นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คืออะไรครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือตัวยืดผมตรงใช่ไหมครับเราเรียกว่า le fer à lisser le fer à lisser แล้วก็สุดท้ายนะ ตรงนี้คือกิ๊บหนีบผมภาษาฝรั่งเศสเราจะเรียกว่า la pince à cheveux la pince à cheveux นะเรามาดูสไตล์การทำผมแบบต่างๆกันบ้างนะครับ ว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะครับ สไตล์เราก็จะเรียกว่า les coiffures นะครับ les coiffures ตัวนี้นะครับ ก็จะมีผมทรงหางม้าแบบนี้เราเรียกว่า la queue de cheval la queue de cheval นะครับหางม้า ถักผมเปียเราเรียกว่า la natte นะครับ la natte นะครับถักผมเปีย ต่อมาผมทรงนี้คล้ายๆกับผม พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินส่วนใหญ่ก็จะทำผมแบบนี้ใช่ไหมครับเราเรียกว่าการเกล้าผม ภาษาฝรั่งเศสก็เรียกว่า le culot le culot นะครับหรือว่า French twist นะครับหรือว่า French pleat นะครับเรียกว่า le culot นะครับ ต่อมาการทำเป็นมวยผมแบบนี้นะครับมวยผมเราเรียกว่า le chignon le chignon นะครับ ต่อมารูปเด็กผู้หญิงคนนี้เขาทำมัดจุกมัดแกะสองข้างใช่ไหมภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า les couettes นะครับ les couettes นะมัดจุกสองข้าง มาต่อด้านล่างซ้ายมือคำว่า au carré นะครับทำผมแบบ au carré ก็คือทำผมบ๊อบนะครับสั้นแค่คาง ต่อมาตัดผมสั้นแบบ crop นะครับเราเรียกว่า la coupe courte la coupe courte นะครับตัดผมสั้น ต่อมาเป็นผมหยิกแบบนี้นะผมหยิกเรียกว่า frisé frisé ผมหยิกนะครับ ต่อไปเป็นการทำ perm นะครับหรือว่าการดัดผมแบบถาวรเลยเรียกว่า la permanente la permanente นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผมแบบตรงครับผมแบบตรงเราก็จะเรียกว่า raide raide แปลว่าผมตรง มาต่อกันที่ด้านล่างนะครับ อันนี้ทำสีไฮไลท์ใช่ไหมทำไฮไลท์เราเรียกว่า les coiffés les coiffés ตัว t ไม่ออกเสียงนะครับอ่านว่า les coiffés แล้วก็หัวล้านตรงนี้เราจะเรียกว่า chauve chauve นะครับหัวล้าน แล้วก็วิกผมนะครับวิกผมปลอมเนี่ยเราเรียกว่า la perruque la perruque นะครับ แล้วก็เรามาดูด้านล่างเป็นสีผมกันบ้างนะครับ les couleurs นะครับ les couleurs มีสีอะไรบ้าง สี blond blonde ก็คือสีบลอนด์นะครับ blonde สีแบบ brunette brunette คือสีน้ำตาลเข้มนะครับ สีน้ำตาลเข้มภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า châtain châtain นะครับ ต่อไปเป็นสี urban นะครับ สี urban น้ำตาลแดงก็จะเรียกว่า au brun เขียนคล้ายกับเขียนเหมือนกับภาษาอังกฤษเลยครับ au brun au brun น้ำตาลแดงนะครับ ต่อมาเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลแดงแบบนี้นะครับ สีเหลืองอมน้ำตาลแดงแบบนี้เราเรียกว่า roux นะครับ roux สีดำสีดำเรียกว่า noir noir สีดำนะครับ สีนี้เป็นสีอะไรครับ สีเทา ใช้คำว่า gris นะครับ gris สีเทา ต่อมาสีขาวนะครับ สีขาวใช้คำว่า blanc blanc คือสีขาวนะครับ แล้วก็สุดท้ายสีแดงก็คือ teint นะครับ teint แปลว่าสีแดง สุดท้ายเรามาดูคำศัพท์ในกรอบสีชมพูด้านนี้นะ vocabulaire มีคำว่า rafraîchir rafraîchir ถ้าใช้กับผมก็จะแปลว่า trim นะคือการตัดแต่งนะตัดแต่งทรงผม กริยา décrêper décrêper คือ straighten นะคือการทำผมตรง ยืดผมตรง ต่อมาคำว่า le coiffeur le coiffeur ก็คือ barber นะครับช่างทำผม คำต่อไปนะครับคำว่า les pellicules les pellicules แปลว่า dandruff นะครับก็คือรังแคนะครับ คำต่อไปคำว่า les fourches les fourches แปลว่าผมแตกปลายนะครับ เราเรียกว่า les fourches ต่อไปเราบอกสภาพผมเรานะว่าผมเรามันผมเราแห้งหรือว่าผมปกติธรรมดา ผมมันเรียกว่า gras นะครับ gras หรือว่า greasy นะครับผมมัน ส่วนถ้าเป็นผมแห้งภาษาฝรั่งเศสใช้คำว่า sec นะครับ sec แปลว่าแห้ง ถ้าใครที่มีผมปกติเราก็ใช้คำว่า normal normal แล้วผมปกตินะครับ Le cuir chevelu le cuir chevelu คำนี้แปลว่าหนังศีรษะนะครับ le cuir chevelu le cuir chevelu แปลว่าหนังศีรษะคำสุดท้ายนะครับคำว่า l'élastique pour cheveux l'élastique pour cheveux นะครับแปลว่า hairband หรือว่ายางมัดผมนะครับยางรัดผม